สวัสดีค่ะ มาเจอกับอ้อยพร้อมกับเรื่องราวสาระดีๆ วิถีบ้านๆกันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้อ้อยจะพาทุกคนมาทำอีกหนึ่งสูตรปุ๋ยน้ำหมักดีๆนะคะ เพื่อเอาไว้ใช้ฉีดพ่นหรือว่าราดรดต้นไม้ของเราที่เราปลูกไว้ให้เจริญงอกงามได้ดีค่ะ แน่นอนค่ะ สไตล์ของอ้อยจะต้องเป็นอะไรที่ประหยัดทำง่ายแล้วก็ได้ผลดี ซึ่งสิ่งที่จะพาทำวันนี้นะคะ ก็คือจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวค่ะในคลิปก่อนนะคะ อ้อยได้แชร์วิธีการทำปุ๋ยน้ำหรือว่าอาหารทางใบสูตรเร่งด่วนนะคะสำหรับน้ำซาวข้าวมาแล้ว ซึ่งอันนั้นก็เหมาะสำหรับท่านที่มีน้ำซาวข้าวแบบปริมาณมากหน่อย แล้วก็ไม่มีน้ำหมักอะไรนะคะ สามารถเอาไปใช้สูตรนั้นได้ แต่คราวนี้นะคะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว เราไม่จำเป็นต้องมีน้ำซาวข้าวในปริมาณมากก็ได้ค่ะ สามารถทำในปริมาณที่น้อยแล้วก็หมักเอาไว้สักหน่อยนึง แล้วไปผสมน้ำฉีดพ่นหรือว่าราดรดนะคะซึ่งอ้อยเชื่อว่าหลายคนคงจะพอทราบแล้วนะคะ ว่าในน้ำซาวข้าวเนี่ยเขามีประโยชน์มีสารอาหารวิตามินต่างๆ และธาตุที่ดีที่มีประโยชน์อยู่แล้วนะคะ หลายอย่างมากมายเลย แล้วทีนี้พอถ้าเกิดว่าเราเอาไปทำเป็นจุลินทรีย์จากน้ำซาวข้าวเนี่ยประโยชน์ของเขาเนี่ยก็จะช่วยบำรุงต้นไม้ของเรานะคะ ให้เจริญเติบโตงอกงามได้ดีทำให้ต้นไม้ทำให้พืชเนี่ยมีใบที่เขียวสด นอกจากนี้ก็ยังช่วยในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุที่อยู่ในดินได้ดีมากๆเลยค่ะวิธีทำจะเป็นยังไงเดี๋ยวอ้อยพาไปทำเลยค่ะ ค่ะและสำหรับสิ่งที่เราจะใช้มาทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ ก็มีแค่3อย่างที่อยู่ตรงหน้านี้ค่ะ อันนี้ก็คือน้ำซาวข้าวน้ำล้างข้าวที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดง หรือบางท่านอาจจะถามว่านอกเหนือจากนี้ได้ไหม ถ้าไม่มีน้ำตาลทรายแดงใช้น้ำตาลทรายขาวหรืออย่างอื่นได้ไหมนะคะคำตอบก็คือใช้ได้ค่ะ ไม่ว่าใครจะมีเป็นน้ำตาลอ้อย น้ำตาลทรายขาวหรือว่ากากน้ำตาล แม้กระทั่งน้ำเชื่อมอะไรก็ได้ค่ะ ที่เป็นความหวานนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ แล้วก็นมเปรี้ยวค่ะและภาชนะที่เตรียมไว้ใส่นะคะ นี่ก็จะเป็นขวด แนะนำเป็นขวดน้ำอัดลมแบบนี้นะคะ เพราะว่าขวดน้ำอัดลมเนี่ยเขาจะมีความหนา เวลาเราหมักจุลินทรีย์เนี่ยมันจะเกิดแก๊สขึ้นนะคะ ด้านใน ถ้าเป็นขวดน้ำดื่มเนี่ยลักษณะเขาจะบางกว่านะคะ ก็เลยแนะนำเป็นขวดน้ำอัดลมจะทนทานจะดีกว่าค่ะ ทีนี้วิธีการทำนะคะ เราก็นำน้ำซาวข้าวนี่นะคะ ใส่ลงไปในขวดก่อนเลยค่ะขวดอันนี้ที่อ้อยเตรียมมาเป็นขวด 1.5 นะคะ เราไม่ต้องใส่เต็มนะคะ ใส่ไปประมาณ 1 ลิตรค่ะ เหตุผลที่ไม่ใส่เต็มนะคะ ก็เพราะว่าเราต้องเว้นช่องอากาศไว้นะคะ เพราะว่าเวลาหมักเนี่ยเขาจะเกิดแก๊สด้านใน ต่อไปนะคะเราก็ใส่น้ำตาลทรายแดงค่ะ ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะ อาหารของจุลินทรีย์ แล้วก็ใส่นมเปรี้ยวค่ะ จุลินทรีย์ชั้นดีเลยนะคะ ในนมเปรี้ยว ถ้าเกิดว่าเป็นขวดเล็กเนี่ยก็ใส่หมดขวดก็ได้ค่ะ แต่ว่าอันนี้มันขวดใหญ่นะคะ ขวดใหญ่ขึ้นมาหน่อย อ้อยก็จะใส่ประมาณครึ่งนึงค่ะ อัตราส่วนนะคาดเคลื่อนได้นะคะ ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสมากมายนะคะ เหลืออีกครึ่งนึงอ้อยจะเอาไว้ทำอีกขวดต่อไปค่ะ ทีนี้ก็ปิดฝา แล้วก็เขย่าส่วนผสมให้มันเข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลละลาย ทั้งน้ำซาวข้าว ทั้งน้ำตาล ทั้งนมเปรี้ยว เขย่าให้เข้ากัน แล้วเราก็เอาไปตั้งในที่ร่มนะคะ ประมาณ7วันก็สามารถใช้ได้ค่ะ แต่ในระหว่างการหมักเนี่ยนะคะ เราต้องหมั่นมาเปิดฝาเพื่อคลายแก๊สออกนะคะ เพราะถ้าเราไม่คลายฝาออกเลยเนี่ยอาจจะระเบิดได้ค่ะ เป็นไงคะท่านผู้ชม อ้อยบอกแล้วว่าเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะคะ ของใกล้ตัวที่ดีและมีประโยชน์ประหยัด และหากเราใช้อย่างสม่ำเสมอเนี่ยรับรองให้ผลดีแน่นอนค่ะ ที่สำคัญปลอดภัยอีกด้วย จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวของเรานะคะ หลังจากทำหมักไว้ 7 วันขึ้นไปแล้วนะคะ สามารถเอามาใช้ได้ ไม่ว่าจะฉีดพ่นหรือว่าราดรดลงดินนะคะ ช่วยทำให้พืชมีใบที่เขียวสด แล้วก็เร่งการเจริญเติบโต ช่วยให้รากเนี่ยหาอาหารได้ดีขึ้นนะคะ อัตราส่วนการใช้นะคะ ก็คล้ายๆกับน้ำหมักหรือว่าจุลินทรีย์อื่นๆทั่วๆไปนะคะ ก็ประมาณ 50-100 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นหรือว่าราดรดทางดิน มีประโยชน์ดีมากๆค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรนะคะ ที่อ้อยทำใช้อยู่เป็นประจำค่ะ ก็เลยถือโอกาสมาแชร์กันนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อยในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่อ้อยคอยอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากเรื่องราวดีๆไว้แค่นี้ค่ะ ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ